ทุกคนคลิปนี้นะคะเราซื้อชุดมาใหม่เพียบเลย สวยๆทั้งนั้นเลย ชุดนี้นะคือโปมากสวยมากชอบ ชุดนี้ก็คือโชว์รักแร้สุดอะไรสุด เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าจะมีชุดไหนบ้าง 12 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Dow Channel กันนะคะก่อนอื่นนะคะใครที่เข้ามาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมา haul ชุดซัมเมอร์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เนื่องจากว่าแต่งหน้าไปก็แล้วพาไป vlog ก็แล้ววันนี้เนี่ยก็เลยพามาดูชุดที่ใส่ไปเที่ยวทะเลกันบ้างนะคะ เป็นชุดที่ซื้อมาตอนรับซัมเมอร์ก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกเต็มราวเลยนะคะ วันนี้จะพามาดูสไตล์การแต่งตัวของดาวกันบ้างดีกว่านะคะ หลังจากที่เพิ่งได้ไปเรียน personal color นะเราก็รู้สึกว่าการแต่งตัวของดาวเปลี่ยนไป personal color คือการที่เราเนี่ยไปเรียนว่าทฤษฎีสีไหนเนี่ยที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดนางเนี่ยก็แนะนำว่าดาวควรใส่เสื้อสีไหนสไตล์ไหนประมาณไหนอะไรอย่างงี้วันนี้เนี่ยก็เลยมีความว่าอยากจะเอาสไตล์มาให้ทุกคนได้ดู ซึ่งสไตล์ของดาวที่คุณครูบอกมาว่าเหมาะสมเนี่ยก็คือจะมีความ cozy แล้วก็มีความ glam มันจะไม่ใช่ cozy แบบอยู่บ้านซะทีเดียวแต่ว่าสามารถใส่ไปข้างนอกเนี่ยก็ได้ก็จะมีความหรูก็จะมีความแบบดูแพงขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละชุดเนี่ยจะเป็นประมาณไหน บอกเลยว่าค่อนข้างเพจเพราะว่ามันจะเข้าหน้าร้อนแล้วไงทุกคนแล้วก็จะมาแต่งตัวแบบปิดไปหมดมันก็ไม่ใช่ไหมอ่ะคลิปนี้พูดเลยว่าชุดต้องบางผ้าต้องน้อยเพราะอากาศมันร้อนคือจริงๆอ่ะแฟนไม่ชอบให้แต่งตัวโป๊ทุกคน แต่ว่าคือไม่ได้อยากจะแต่งตัวโป๊เลยนะจริงๆร้อนน่ะหน้าร้อนนี้เนี่ยหลายคนคงประสบปัญหาเหงื่อออกจากกระแรนะคะบางทีเนี่ยเสื้อผ้าเราก็เป็นดวงอะไรอย่างงี้เนาะก็มีความเขินอายใช่ไหมล่ะเท่านั้นไม่พอเหงื่อเนี่ยมันก็มาพร้อมกลิ่นแต่ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากๆค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เราจะมาบอกเทคนิคของการที่จะโชว์รักแร้ได้อย่างไม่เขินอาย เพราะว่าเราจะมาบอกไอเทมเด็ดที่ทำให้ดาวเนี่ยกล้าโชว์จักแร้จ้าดา และนี่ก็คือวาสลีน Deo Dry Serum เซรั่มระงับกลิ่นกายนะคะ ที่ใช้ไปแล้วเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องบำรุงรักแร้เนียนไร้ใสสมมงและยิ่งหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสาวๆอย่างเราขาดไม่ได้สูตรที่เราใช้นะคะคือสูตรนี้เลยค่ะ สูตรกลูต้าคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน B3 นะคะ ซึ่งส่วนผสมเนี่ยเขาจะเป็นส่วนผสมที่อยู่ในสกินแคร์ที่ไว้ทาหน้านี่แหละ แต่อันนี้เนี่ยพอเขามาอยู่ในตัวที่ทาจักแร้นะคะ ก็เหมือนเป็นการที่เราทาไปด้วยแล้วก็บำรุงรักแร้ไปด้วยมันก็ทำให้จักแร้ของเราเนี่ยเนียนไร้ใสมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสรรพคุณหลักของเขาเนาะเขาเป็นที่ทารักแร้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยระงับเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายได้นานถึง 48 ชั่วโมง ที่เอามาพูดในวันนี้ก็คือพูดเลยว่าใช้งานเองใช้จริง แล้วก็เห็นผลจริง ๆ นะคะ
อันนี้ให้ดูผลลัพธ์หลังจากการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่ามันแตกต่างกันมากขนาดไหน หลังใช้แล้วนะ พูดเลยว่ามั่นจักยิ่งกว่ามั่นหน้าอีกจ้าตอนนี้
วิธีการใช้งานของเขาก็ง่ายมากๆเลยทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ แค่ เปิดฝาแล้วบีบแล้วก็ใช้ตรงนี้ทาลงไปที่บริเวณรักแร้ของเราได้เลยนะคะไม่ต้องใช้มือบีบเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะให้ออกมาประมาณ1เซนติเมตรหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยทาลงไปที่รักแร้ได้เลยนะคะสักพักเนี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์นะเขาก็จะซึมเข้าไปบำรุงแล้วก็ระงับเหงื่อของเรานะคะ หอมมากจ้า ทาเสร็จแล้วนะคะก็ทิ้งไว้แห้งสักพักนะคะมันจะซึมเข้าสู่ผิวเลยมันจะแบบไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใดนะคะนี่ก็คือแบบสบายจักแร้มากแล้วคืออะไรนี่คือจักแร้ขาวกว่าหน้าอีกจ้าตอนนี้งงมากงงมากงงไม่ไหว เอาจริงๆให้พูดก็พูดนะตัวนี้เนี่ยเราใช้มานานหลายปีแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ใช้ดีคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เปิดใจใช้เมื่อก่อนฉันก็ใช้สเปรย์ใช้แบบแป้งอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีปัญหาว่าอีตัวที่เคยใช้อยู่เนี่ยมันหาซื้อยากมากตอนนี้ไม่มีขายแล้วก็เลยแบบตัดใจไม่ใช้แล้วนะคะแล้วก็อีกตัวนึงที่เป็นแบบแป้งก็คือมันจะเป็นคราบขาวอะทุกคนคือใช้แล้วก็มีความแบบทำอะไรขึ้นมาก็คือแบบเป็นรอยพับขาวๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบไม่โอสุดๆแต่พอมาเจอตัวนี้ได้ลองใช้แล้วต้องบอกเลยว่าติดใจมากคือเรื่องกลิ่นเนี่ยเขาเอาอยู่มากๆเลยนะคะถ้าวันไหนไม่ใช้เนี่ยก็คือจะไม่มั่นใจเลยวันนั้นจะแบบเล็กๆนึกออกปะจะแบบไม่เอะอะไม่โวยวายมากและตัวเนี้ยเนี่ยที่ติดใจอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อของเขาเนี่ยซึมไวแห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะคือด้วยความที่ตอนแรกอะคิดว่ามันเป็นแบบเนื้อครีมอะมันจะเหนอะจักแร้หรือเปล่านึกออกปะแต่ว่าใช้แล้วอะคือมันไม่เป็นเลยพอลองใช้แล้วก็มันติดใจจริงๆคือมันดีนะแล้วทำให้จักแร้ของเราเนี่ยขาวมากเลยอะเทียบกันอะตอนนี้คือจักแร้ขาวกว่าหน้าอีกนึกออกปะ number one วงการรักแร้ bright ก็ต้องตัวนี้เลยค่ะทุกคนวาสลีน DO Dry Serum ยืนหนึ่งในบรรดาเซรั่มบำรุงผิวใต้วงแขนที่เราชอบมากๆเอาเป็นว่าใครที่หาตัวบำรุงจักแร้ดีๆอยู่สักตัวเนี่ยนะคะดาวแนะนำเลยการันตีโดยฉันผู้ใช้งานเองดาว confirm ว่าดีจริงตัวนี้นะคะให้10 10 10 ไปเลยจ้า ไปหามาลองใช้กันได้นะคะเขามีทั้งหมดด้วยกัน4สูตรนะคะซึ่งทุกสูตรเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนทุกตัวเลยนะคะแต่ว่าแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปตามส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นเข้ามาอย่างสีส้มเนี่ยเขาเป็นสูตร Bright and Renew นะคะมีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E เน้นเรื่องวงแขนออร่า bright ส่วนสีฟ้านะคะเขาเป็นสูตร Bright and Dry มีส่วนผสมของวิตามิน E เน้นเรื่องวงแขน Bright แห้งสบายสดชื่นส่วนสีม่วงนะคะเขาเป็นสูตร Bright and Smooth นะมีส่วนผสมของโอเมก้า 6 นะคะก็จะช่วยจัดการเรื่องหนังไก่นะคะใครที่ผิวไม่เรียบเนียนนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้วงแขนเนี่ยทั้งเนียนแล้วก็ bright ขึ้นเลยจ้าส่วนราคาก็ไม่แรงนะคะทุกคนเขามีให้เลือก2ขนาดนะคะขนาดเล็ก30 ml นะ69 บาทนะคะแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ50 ml ราคาเนี่ย125 บาทนะคะแต่ว่าดาวเนี่ยไปเจอมาใน Big C ราคา99 บาทหลอดหนึ่งเนี่ยก็คือคุ้มค่าใช้ได้นานเลยนะคะเอาเป็นว่าลองไปเลือกสูตรที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเองมาใช้กันได้เลยวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอป้ายยาแรงๆเพราะว่าใช้แล้วชอบจริงที่เหลือก็ยังไงไปลองจ้ะไปลองมาค่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละชุดที่เราจะมาอวดในวันนี้เนี่ยมันจะจึ้งขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูแต่ละลุคกันเลยดีกว่าค่ะ ลุคแรกจากร้านนี้เลยนะคะ Weekendbegins นะคะ เป็นร้านใน IG นะ จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นร้านของเพื่อนดาวเองนะคะ นางทำชุดออกมาสไตล์ที่รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ที่มีความ glam แต่ว่าก็ดูมีความแพงแบบตรงโจทย์ของดาวเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็คอนเซ็ปต์ของแบรนด์เนี่ยจะเป็นชุดแบบซัมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะคะ เนื่องจากว่านางเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็คือชอบไปเที่ยวทะเลแล้วก็ชอบแต่งตัวโป๊ๆก็คือจริตเดียวกันเลยนะ จะบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ คือนางอะทำชุดออกมาค่อนข้างที่จะจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเกิดว่าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะจะไม่ได้สต็อกเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบมีการแย่งชิงกันนิดนึงนะ อย่างชุดที่ได้มาเนี่ยคือสีสวยมากนะคะ เหมาะกับซัมเมอร์มากๆเลยนะคะข้างหน้าจะเหมือนเป็นชุดคล้องคอ แต่ก็ไม่ใช่คล้องคอซะทีเดียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็น detail แบบพันๆผูกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเชือกห้อยไปด้านหลังนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเหมือนสายเดี่ยวแล้วก็ผูกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น detail แบบ อ๋อซึ่งตัวนี้เนี่ยสีค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะคะ แต่ว่าก็เป็นสีเรียบมี 2 แบบนะ มีแบบเสื้อนะคะ แล้วก็มีแบบเดรสที่เราใส่อยู่นี่นะคะ ถ้าใส่แบบเดรสก็คือไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ตัวเดียวจบพื้นฐานเป็นคนขี้เกียจนะคะ ก็จะใส่แบบเดรสมากกว่ามันปิดพุงด้วยดี สีสวยนะ แล้วก็ร้านนี้ผ้าดีมากจะเป็นผ้าแบบพริ้วๆบางๆนะคะ ใส่แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ลายผ้าของเขาเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเฟ้นหามาจากไหนมีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ของแบรนด์ Weekendbegins อีกหนึ่งตัวนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นเดรสสายเดี่ยวนะคะ ที่ detail ตรงนี้มันจะไม่เท่ากัน เหมือนผ้ามันจะแบบมากองรวมอยู่ตัวนี้มันเลยทำให้เป็น detail ที่แปลกใหม่และโอเคมากแล้วก็มีความโชว์หน้าอกตรงนี้ด้วยนะคะ จะบอกว่าโปแบบโปเปลือยแบบดีงามมากใส่ออกมาแล้วทรงสวยมากตอนนี้จะเป็นทรงให้เห็นว่าแบบเซ็กซี่อะไรแบบนี้เนาะออกแบบดีอะ detail ดีเลยอะนะคะ จริงๆก็เหมือนไม่มีอะไรมากแต่ก็ดูมีอะไรอะไรเข้าใจไหมผ้าเขาก็จะเป็น detail ลายเส้นนะคะทำให้ตัวของเราเนี่ยดูสูงชะลูดปรุดโปร่งมากยิ่งขึ้น เวลาโพสท่าก็ถกกระโปรงมานิดนึงแล้วก็โชว์ขุงโชว์ขาอย่างนี้ก็ย่อมได้ มันก็จะเป็นเดรสที่แบบไม่ทื่อจนเกินไปนะเราชอบมากๆร้านนี้คือดีมากๆ ตัวถัดไปจะเป็นเดรสคล้องคอแบบนี้นะคะ ทรงตรงนี้ก็จะมีความแบบเอ้ยไม่เท่ากันอีกแหละอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมีคำถามมาให้แบบทำไมหรอทำไมต้องไม่เท่ากันน่ะแต่ก็มีความชิคแก ตัวนี้คือดูแพงมากดูลูกคุณสุดๆ ดูแบบโป๊แต่มีระดับ ข้างหลังก็จะเป็นเสื้อเหมือนคล้องคอปกติเนี่ยนะคะ แต่ว่า detail ตรงที่มันคล้องคอเขาจะถักเปียมาให้ทุกคนเห็นปะเป็นผ้าถักเปียมีความเก๋อะแต่ใดๆก็คือชุดผ้าแบบนี้ถ้ามันยับแล้วก็คือยับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่ออกจากบ้านถ่ายรูปให้เรียบร้อย แล้วค่อยทำกิจกรรมหนักๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยพอชุดมันยับแล้วมันจะถ่ายรูปออกมาไม่สวย ถัดไปค่ะอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ลูกรักนะคะ เนื่องจากว่าในตู้เสื้อผ้าของเรามีแต่แบรนด์นี้เต็มไปหมดเลยนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Pomelo นั่นเองค่ะ คือดาวชอบช้อปปิ้งใน Pomelo มาก โดยเฉพาะในแอปของเขาเนี่ยเขาจะมีโค้ดส่วนลดพิเศษช่วงแบบโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยให้ช้อปปิ้งเยอะ คือโปรมันแบบเกินต้านจริงๆ คือมันห้ามไม่ได้ เวลาซื้อเยอะๆแล้วมันถูกมากๆนะคะทุกคน และชุดที่ดาวใส่อยู่นี่นะคะ ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ เป็นคอลเลกชันช่วงซัมเมอร์ที่ออกมานะ ก็มีน้องต้าเหนิงนะคะ เป็น ambas ของเขานี้นะคะ เป็นเขาเรียกอะไร Friends of Pomelo เป็นหน้าเป็นตาเป็นแบบให้กับคอลเลกชันนี้นะคะ ซึ่งต้าเหนิงใส่มาได้สวยมากๆ นี่คือพยายามใส่ออกมาให้สวยเหมือนต้าเหนิงแต่แบบไม่ได้นะ ก็จะเป็นอีกลุคนึงนะพอเราใส่ก็จะเป็นอีกลุคนึงนะคะอ่ะตัวนี้นะคะที่เราใส่อยู่นะ ก็จะเป็นเสื้อสายเดี่ยวนะคะ ที่ด้านหลังเนี่ยเขาเป็น smock นะคะทุกคนแต่ว่าด้านข้างเนี่ยก็เป็นซิปแบบนี้นะคะ มีสายปรับระดับให้สวยงามมาก แล้วก็ detail เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นผ้าลูกไม้ที่มีลวดลายนะคะ มันจะทำให้ดูไม่แก่เกินไปเนาะปกติเนี่ยคนก็จะกลัวแบบผ้าลูกไม้ใส่แล้วฉันจะดูแก่คอนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาสวยมากๆเป็นลายลูกไม้ที่ดูวัยรุ่นดูทันสมัยนะ แล้วก็ใส่คู่กับกระโปรงทรงเอนะ detail กระโปรงเนี่ยก็คือจะมีแหวกหน้านิดนึงนะส่วน detail ตรงเอวนะคะจะเหมือนผ้าชายหาดที่เหมือนแบบว่าเวลาทับกันแล้วก็มาทบแล้วมาผูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะก็จะมีความย่นๆแล้วก็มีโบผูกนิดนึงให้ดูมีอะไรอะไรใส่ออกมาลุคนี้แล้วก็คือดูคุณหนูอีกแล้วค่ะดู glam นะคะ แล้วก็ดูแพงนะ อีกลุคนึงค่ะทุกคนลุคนี้นะคะ จะเป็นลุคสำหรับคนที่ชอบความจี๊ดจ๊าดความสดใสต้อนรับซัมเมอร์นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเสื้อข้างบนนะคะ ให้เป็นเสื้อใส่เดี่ยวไหมพรมก็ได้นะ ก็ detail เนี่ยคือเขาจะมีความผ้าเป็นรูเยิบเลิฟยูแบบนี้นะคะ ลมก็เข้าได้สบายมากๆ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมาก เป็นชุดที่แบบใส่สบายง่าย ๆนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถหยิบมาใส่ได้บ่อยๆ เลยสีก็คือจี๊ดจ๊าดเหมาะกับซัมเมอร์มากๆ มาดูกันที่แบรนด์ถัดไปค่ะทุกคนชื่อว่า Shein นั่นเองนะคะ ชื่อว่าเป็นแบรนด์ขวัญใจใครหลาย ๆ คนเลย เนื่องจากว่าเสื้อผ้าเขาราคาถูกมากๆนะคะ ได้เสื้อผ้าซัมเมอร์มาเยอะมากๆเลยคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แบบเอ้ยเลือกมาแล้วว่า เนี่ยแหละเหมาะกับซัมเมอร์นะคะหนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใส่เดี่ยวค่ะแก detail เนี่ยก็จะมีความว่าเป็นเสื้อที่ต้องผูกโบเองตรงนี้นะคะ ถ้าผูกไม่แน่นเนี่ยก็จะมีความว่าหลุดได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ผูกให้ดีนะคะ ซึ่งข้อดีของการที่เป็นเสื้อผูกเองเนี่ยก็คือไม่ว่าจะหน้าอกเล็กหรือใหญ่ก็สามารถใส่ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็สายตรงนี้เนี่ยเขาปรับระดับได้ด้วยนะแต่ชุดนี้เวลาใส่ก็คือต้องใจกล้านิดนึงนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนตอนนี้มันเป็นแบบโล่งมากๆเลย แล้วเวลาเราไปทะเลอะว่าเวลาลมมันมา อย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นคือถ้าอย่างดาวจะบอกเลยว่าใส่ให้รูปเฉยๆ อันเนี้ยมันก็เป็นเสื้อสีน้ำตาลที่ดูชาวเกาะดีเนาะ feel มันคือแบบทะเลมากๆเลยอะเออ แล้วก็เป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรอะผ้า cotton ผ้าฝ้ายผ้าอะไร ผ้าลินินเหรอสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะมาทุกผ้าแล้วเอาเป็นว่าผ้านี้มันเป็นผ้าที่ใส่สบายเหมาะกับหน้าร้อนเหมาะกับอากาศประเทศไทยนะอันนี้เนี่ยดาวใส่คู่กับกางเกงสีอ่อนนะคะเนื่องจากว่าด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นสีเข้มแหละกางเกงตัวนี้ของแบรนด์อะไรไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะซึ่งผ้าตัวกางเกงก็คือเป็นผ้าเดียวกับข้างบนนะคะก็จะมีความแบบทะเลทะเลมากๆเลยลุคนี้ชอบมากมาต่อที่ลุคถัดไปนะคะผิดกับลุคเมื่อกี้มากลุคเมื่อกี้คือจะเป็นแบบเรียบแต่ก็ดูแพงแบบเรียบๆอะไรอย่างงี้นะคะแต่ลุคนี้เนี่ยคือสดใสซัมเมอร์สุดๆเลยนะคะสีเสื้อเนี่ยก็มีความจี๊ดจ๊าดเป็นสีส้มนะ detail เนี่ยก็คือเป็นเสื้อคล้องคอนะคะที่ตรงเนี้ยเขามีความเป็นลูกปัดอะเป็นแบบไม้ๆอะเนี่ยเป็นแบบเนี้ยน่ารักดีนะคะมีแบบความสีๆอะไรอย่างงี้เนาะน่ารักไม่กี่ร้อยเองอะด้านหลังก็จะเป็นโชว์หลังแบบนี้นะคะตรงเนี้ยก็จะมีความเป็นระบายระบายผิวๆนะคะจริงๆแอบเหมือนบิกินี่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้โป๊เท่าการใส่บิกินี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สบายๆตัวนี้ข้างบนมันเรียบดาวก็เลยลองใส่คู่กับกางเกงที่มันแบบลายจัดๆดูบ้างนะคะสีมันเข้ากันอย่างบอกไม่ถูกมีความแบบเป็นผู้หญิงแบบลันลาขั้นสุดนะคะเป็นผู้หญิงสดใสดูชิคที่สุดในหาดแล้วว่าถ้าใส่ลุคนี้ไปนะยังไงใครก็ต้องมองขึ้นอยู่กับว่าอยากเป็นจุดเด่นขนาดนั้นหรือเปล่าถ้าอยากก็ลองดูลุคนี้ตัวนี้เป็นลุคที่โชว์ผิวโชว์รักแร้มากนะคะถ้าเกิดว่าใครที่กลัวร้อนก็สามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยทาวาสลีนมาแล้วเนี่ยมั่นใจจังเลยนี่ก็สามารถโชว์จักแร้ได้เลยนะคะลุคนี้เป็นไงวู้ไปละเปลี่ยนเสื้อเสื้อเยอะมากจริงเริ่มเหนื่อยแล้วนะอ่ะนี่นะคะเป็นชุดถัดไป ชึบชึบอันนี้ของ Shein อีกเช่นกันนะคะเฮ้ยตัวเนี้ยคือแบบใช่เลยนี่คือฉันมากๆฉันชอบสไตล์นี้มากๆคือมีความเหมือนแบบเรียบๆแต่ก็ดูมีอะไรอะไรอ่ะชอบแล้วก็ลุคนี้ต้องบอกเลยว่าไม่โป๊เกินไปแล้วก็เป็นสีที่ถูกใจมากสีเหลืองแบบนี้คือฉันชอบมากๆ detail ชุดตัวนี้นะคะจะเป็นชุดเดรสสีเหลืองแบบเหลืองอ่อยเลยนะคะทุกคนแล้วก็สายตรงนี้สามารถปรับระดับได้เช่นกันนะคะด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีความว่าผูกคออะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็จะดูมีความหรูแกรมแพงนะคะแต่ว่าราคาก็คือหลักร้อยเหมือนเดิมพอซื้อมาจาก Shein นะชุดมันถูกมากผ้าตัวนี้ไม่ได้บางนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีซับอยู่ข้างในด้วยนะใส่ออกมาแล้วมันก็จะไม่โป๊นะคะรวมๆใส่ออกมาแล้วแบบชอบมากลุคนี้คือสวยนะคะตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะแอบเหนื่อยนิดนึงเกาะอกที่สามารถคล้องคอได้นะคะสำหรับดาวและดาวรู้สึกว่ามันมั่นใจกว่าดาวไม่กล้าใส่เกาะอกที่เป็นแบบเกาะอกไปเลยอันนั้นน่าจะไม่มั่นใจซึ่งตัวนี้คือค่อนข้างโอเคเลยนะคะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีอันเนี้ยเอาไว้คล้องคอแล้วก็เอาไว้กันไม่ให้แบบอยู่ดีๆนมฉันห่อออกมาอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ยค่อนข้างหลวมไปนิดนึงเห็นปะ ไซส์มันแบบมันต้องไปเอาเข้าอีกหน่อยอะ detail คือนี่เขามีกันลื่นตรงนี้ด้วยนะคะ ข้างหน้าเขาจะเป็น detail วงๆตรงนี้นะคะสำหรับคนที่หน้าอกแบนนี่ก็คือใส่ได้นะจ๊ะสีผ้าตัวนี้สวยมากมันจะออกชมพูบานเย็นชมพูม่วงนะเพราะ detail ผ้ามันเป็นเหมือนแบบผ้าย่นๆดูเงาๆดูเลื่อมๆนิดนึงมันจะมีความแบบมีอะไรๆนะคะ ก็สวยดีนะแล้วก็ตรงชายเสื้อของเขานะคะเขาก็จะเป็นระบายระบายนะคะ ใส่กับขาสั้นแบบนี้คือสวยงามค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ด้วยนะจ๊ะเข้าซัมเมอร์แล้วขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เย้